บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สี่สิบหกถึงข้อที่ห้าสิบ ขณะที่พระเยซูเจ้ากำลังตรัสกับประชาชน พระมารดาและพระปริยุรญาติของพระองค์มายืนอยู่ข้างนอกต้องการพูดกับพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามผู้ที่มาทูลนั้นว่า ใครเป็นมารดาใครเป็นพี่น้องของเรา แล้วทรงยื่นพระหัตถ์ชี้บรรดาศิษย์ตรัสว่า นี่คือมารดาและพี่น้องของเรา ผู้ที่ปฏิบัติตามพระประสงค์ ของพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ ผู้นั้นเป็นพี่น้องชายหญิงและเป็นมารดาของเรา